สวัสดีครับผมครับผมนายใหม่ครับผมเป็นนักศึกษาไอทีปีหนึ่งหมู่สองครับผม
ผมนายคิวครับนักศึกษาปีหนึ่งไอทีหมู่สองเหมือนกันครับ
พวกเรามาจากราชภัฏบุรีรัมย์ครับผมวันนี้ครับผมจะมาพูดถึงเรื่องว่าการ์ดจอครับผม เอ่อ เราจะแบ่งหัวข้อเป็นสามหลักๆคือเพื่อนประโยชน์ของการ์ดจอการ์ดจอคืออะไรแล้วก็เราควรซื้อการ์ดจอแบบไหนเอางี้ผมขอดูที่ว่าการ์ดจอคืออะไรก่อนดีกว่าเพราะหลายๆคนจะสังเกตว่า
อืม ครับ ไม่รู้ว่าการ์ดจอมันคืออะไรครับ
ไม่รู้เรื่องของการ์ดจอคืออะไรใช่เอางี้การ์ดจอครับมันคือหน่วยประมวลผลกราฟิกสามมิติครับผม
ใช่
เอาไว้ประมาณเช่นทำงานตัดต่อวิดีโอพวกเกี่ยวทุกอย่างที่เกี่ยวกับสามมิติทั้งหมดเลยเช่น วิดีโอ gaming หรือว่าที่แบบ render สามมิติภาพสามมิติพวกนี้
กราฟิก
ใช่ครับผมและคราวนี้เราจะสงสัยเราจะมาสงสัยกันว่า แล้วทำไมเราต้องมีการ์ดจอถึงเพราะว่า ซี พี ยู สามารถทำงานพวกนี้ได้
ใช่
ใช่ครับ ซี พี ยู สามารถทำงานพวกนี้ได้นะครับแต่แบบเขาเรียกว่า
ทำไม มัน ไม่มีประสิทธิ
มันมีประสิทธิภาพแต่มันน้อย
มันมีประสิทธิภาพแต่ว่ามันน้อย
ใช่ก็คือต้องเข้าใจว่า ซี พี ยู มันทำงานหนักนะครับผมว่ามันต้องทำงานทั้งหลายส่วนหลายอะไร เราเลยมี
เราเลยมี จีพียู
การ์ดจอใช่ครับจอการ์ดจอหรือ จี พี ยู นะครับผมอ้าวไหนๆก็พูด จี พี ยู นะเดี๋ยวผมจะมาย่อ
ครับ
จี พี ยู มาจาก Graphic Processing Unit ผมนี่คือคำย่อมาจาก จี พี ยู
โอ้
ครับผมแล้วคราวนี้เราเลยจะมีการ์ดจอเพื่อมาแบ่งเบาภาระของ ซี พี ยู ที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้
อืม
เช่นทำงานสายมิติกราฟิกพวกนี้ หลายคนก็สงสัยว่า แล้วการ์ดจอเนี่ยมันมีหลายรุ่นมันมีไปทำอะไร เรื่องความสามารถมันนะเนาะที่แบบมันมีพวกหนึ่งศูนย์หกศูนย์
ใช่
เจ็ดห้าศูนย์ จี ที เอ็กซ์ แล้วก็จะมีค่ายดำค่ายแดงค่ายเขียว
หลากหลายนะ
ใช่หลายซึ่งผมพูดตรงๆคือ
ประเภท
เอ่อผมเอาตามที่ผมความเข้าใจนะครับคือการ์ดจอฮะยิ่ง รุ่นใหม่ๆมาครับคือการประมวลผลพวกนี้มันก็จะเร็วขึ้น
ยิงโคตรเลย
ใช่มันจะแรงมานี้ซึ่งถามว่า
แต่ว่าจะไปซื้อศูนย์สี่ศูนย์ห้าไม่ได้
ใช่อันนี้คือเราเราจะบอกงี้ว่าถ้าเราอะทำงานเล็กๆน้อยๆเช่นตัดต่อวิดีโอไม่ได้ทำอะไรมากคุณก็
ใช้ Word ใช้ Word ทำเอกสารอะไรพวกเนี้ยไม่ควรซื้อการ์ดจอแรงๆมาครับ
เออใช้ Word เอกสารทำ ใช่เราไม่ควรนะคือ
ซื้อมาก็เปลืองตังค์เปล่าๆเปลืองไฟด้วย
เรา อืมใช่เราก็เลือกแบบการ์ดจอเอากลางๆให้สามารถพอมีอย่างเงี้ยแบบสามารถประมวลผลการ์ดจอพวกนี้ได้ส่วนที่แบบบางคนที่ทำงานจริงจังเช่นสายตัดต่อวิดีโอพวกเงี้ยฮะเราก็ซื้อตัวแพงๆเลยก็ดีเหมือนกันนะครับก็คือ ก็เพื่อทำงานเพื่อความเร็วคือการ์ดจอนะสังเกตว่าบางคนนะที่ไม่ซื้อการ์ดจอ
จะเอาจริงจัง
ทำงานตัดต่อวิดีโอมันก็ทำได้นะครับ
ใช่ครับแต่มันจะช้า
มัน ผมเคยเห็นคนที่ทำงานตัดต่อวิดีโอแล้วไม่ไม่ซื้อการ์ดจอแบบคือแม่ง
ใคร
เพื่อนผมนะในชีวิตผมตอนนี้ตอนนั้นผมอยู่ปลายมันทำการ์ดจอครับ
ครับ
มันเอ้ยมันมันทำงานตัดต่อวิดีโอแล้วมันไม่มีการ์ดจอ
เป็นไงครับ
รู้ไหมครับว่ามัน render ไม่มันแค่จะเอาภาพ footage ลงใส่ในโปรแกรม Sony Vegas แม่งเลยมีกระตุกเลย
โอ้โห
คือมันกระตุกมากครับเพราะว่ามันต้อง
หนักเลยนะ
render ภาพตลอดเวลาเพราะมันต้องรู้ว่าตรงไหนตัดออกไงคือการ์ดจอเป็นส่วนสำคัญในการที่จะ render render ภาพพวกนี้มากแล้วก็ส่วนนี้จะเป็นส่วนต่อไปคือเป็นเรื่องของเกมการ์ดจอเกี่ยวเกมยังไง คือเกมเป็นกราฟิกสามมิตินะถ้าตัวละครเรามันวิ่งไปวิ่งมาในเกมเนาะทุกคนเคยเล่นอยู่
ครับใช่ครับผมก็เล่นอยู่นะครับ
ใช่
อาร์ วี
อาร์ โอ วี คือ
เล่นในคอมก็ได้เหรอ
ใช่ มันเล่นในคอมได้คืออันนี้การ์ดจอที่ผมพูดหลักๆคือเกมฟอร์มเฟรมคือพวกเกมฟอร์มใหญ่ ถ้าคุณคุณจะเห็นว่าตัวละครพวกนี้มันเดินไปเดินมาแล้วคือมันต้อง render ภาพตลอดเวลา ซี พี ยู สามารถทำงานได้ครับสามารถทำงานได้ที่ผมบอกแต่มันจะแต่มันจะทำงานหนักเกินไปทำให้การ์ดจอพวกนี้มารับที่คอย render ภาพพวกสามมิติพวกนี้แทน
อืม
ต่อมาครับผมคนต้องสังคนคนคนต้องสังเกตสังเกตว่าเราควรซื้อการ์ดจอแบบไหน ถ้าอย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้เรื่อง คนที่ซื้อการ์ดจอพวกนี้แนะนำฮะว่ามันอยู่ที่การใช้ของผู้คนโดยเฉพาะเลย เช่นถ้าคุณซื้อแค่เล่นเกม ก็
ก็ใช้การ์ดจอ
ไม่ใช้การ์ดจอธรรมดาธรรมดาพอ
ธรรมดาก็ได้
แต่ถ้าคุณแบบสายจริงจัง gaming อย่างเงี้ย
ใจจริงจังเอาภาพสวยๆเอา
ก็แนะนำก็ตัวแรงๆเลย คือการ์ดจอครับ คือยิ่งตัวใน gen สูงเท่าไหร่ราคาก็ยิ่งแพง
แพงครับ
ใช่มันยิ่งแพง
แพงไม่มีตังค์อะตอนนี้เหลือศูนย์ไม่ถึง ไม่ถึงร้อยอะ
อ่านี่ไหนๆก็จะเป็นเกร็ดความรู้นะคือการ์ดจอหลังๆมาจะมีฟีเจอร์ใหม่ๆเช่นตอนนี้ NVIDIA ก็มีฟีเจอร์มา เช่น Ray Tracing เป็นเอ่อ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นโปรแกรมที่มันเป็น
เขาเรียก
เอไอครับ
ประมวลผลเอง
มันเป็น เอ ไอ ที่ว่าประมวลผลเกี่ยวกับกราฟิกเอง เช่นขน
อ๋อ
texture พวกนี้แล้วก็ประมวลผลเรื่องเงาจุดจุดกระทบของแสงใช่ไหมเหมือนของจริงมากทำให้ภาพมันดูมีสามมิติภาพภาพมันดูแบบ
ดูสมจริง
ลึกดูสมจริงใช่สมจริง
ดูสมจริงขึ้น
ใช่ลึกลงมากนี่คือ
น่าซื้อมากเลยครับ
นี่คือ Ray Tracing ที่มากับพวกการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ขึ้นไปครับมันเป็นใหม่ของ NVIDIA
อืมแล้ว เอ เอ็ม ดี อะครับ
เอ เอ็ม ดี อะครับคือเอางี้ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี
ครับ
ผมเคยได้ยินข่าวมาว่าสมัยก่อนนะนะว่าการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี ราคามันถูกก็มันถูกอะ
ใช่ครับมันถูกครับมันถูก
มันถูกกับ NVIDIA มากเลยแล้วก็ แต่เขาบอกว่ามันร้อนเร็ว
แต่ว่า ใช่ครับนอนเร็วมาก
ใช่แล้วมันเสียง่ายนี่คือสมัยก่อนนะที่เขามี
ในสมัยก่อนสมัยนี้
ที่ แต่สมัยนี้ก็ผมก็ไม่ได้ใช้ไอ้ N ไอ้ เอ เอ็ม ดี ผมเลยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่สมัยก่อนผมใช้พวก NVIDIA อย่างเดียวตอนนี้ผมก็ใช้ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ อยู่
อืม
ก็ มันถือว่าผมใช้มามาสามปีนะสองสามปีนะตอนนี้
สามปีเลยเหรอครับ
ใช่มันถือว่านานแต่ เอ เอ็มดี
ใช่ถึงว่าถึงเวลาเปลี่ยนแล้วครับ
<laughs> ไม่มีตังค์แต่ที่ เอ เอ็ม ดี ครับตอนนี้ก็อาจจะเปลี่ยนไปแล้วอาจจะดีขึ้นนะฮะก็ ผมก็อธิบายไม่ถูกกันว่าผมก็ไม่ลงลึกเรื่องการ์ดจอพวกนี้มาเพราะว่าพวกคุณต้องสังเกตต้องไปศึกษากันเองต่อเพราะว่าเวลาพวกผมก็จะหมดแล้วครับ
ใช่ครับผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใช่ครับผม
แต่ถ้าใครมีคำถามหรือว่าอะไรก็สามารถติดต่อได้คอมเมนต์ได้ผมพวกผมสองคนขอลากันเพียงเท่านี้นะครับผม
ใช่ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เย้